อันนั้น1 2 3อร่อยจริงปลาส้มจ๊ะเอ๋ยายพินฟันธง อร่อยมากจ้ะยายพิน confirm
ปลาส้มจ๊ะเอ๋อร่อยมากค่ะ
ปลาส้มจ๊ะเอ๋อร่อยมากครับ
เอ๋อร่อยมากเลยค่ะ สั่งทุกเดือนเลยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
รสชาติดีมากเลยค่ะ
ครับ
จ๊ะเอ๋อร่อยมากครับ
ส้มจ๊ะเอ๋อร่อยมากค่ะ
จ๊ะเอ๋อร่อยมากค่ะ มันไม่เอาเดี๋ยวไม่สวย
ก็ต้อง <laughs> ขอบคุณนะครับพี่สาวน่ารักมากเลยอุดหนุนปลาส้มแผ่นจ๊ะเอ๋เนาะนี่
อร่อยจริง
อร่อยจริงนี่ครับพี่พินน่ารักมากเลยนะนี่เป็นปลาส้มนะครับแจ้งเกิดจ๊ะเอ๋เลยครับพี่
ใช่อร่อยจริงอันนี้ก็อร่อยไม่โอนะขอบอกเลยว่าอันนี้อะไรเนี่ย
<laughs> ครับ ปลาส้มปลาจีนครับ
อ๋อท้องมันขอบอกว่าไม่เค็มไม่โออร่อยมากมันจะหวานนิดๆใส่น้ำตาลใช่ไหม
ครับ ใช่ครับใส่น้ำข้าวหมากครับสูตรโบราณ FC ที่เข้ามาดูจ๊ะเอ๋ก็คือว่าเอ๊ะทำไมทำใส่ไวน์ด้วยใส่ไวน์ขาวใส่ข้าวหมาก คือทำให้ปลาไม่คาวและอร่อยมากครับ
ใช่แล้วเนื้อนุ่มกลางไม่แข็ง
หอม ใช่ครับเนื้อนุ่มครับ
จะบอกว่า ยายพินเป็นมะเร็งตัดนมนะทุกคนห้ามกินหมดของ
<laughs> ครับ
หมักของดองจะไม่ได้กินนะแต่วันนั้นเนี่ยแอบขโมยกินของจ๊ะเอ๋ที่เอาไปให้
ครับ อ๋อ
ต้องบอกว่าแอบขโมยกินเพราะคนในบ้านห้าม
ผมไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยครับ
แต่กินเข้าไปแล้วรู้สึกว่าอร่อยก็ขโมยกินวันนั้น3 รอบนะ3
<laughs>
มื้อเลยเช้ากลางวันเย็นกินครบ3
อ๋อ
มื้อเป๊ะเลย
ครับผม
จ้ะ
นี่ฮะ
อร่อยจริงยายพินฟันธงเลยเนี่ย
จ๊ะเอ๋มา <laughs> ครับขอบคุณมากๆครับ
กินแล้วกินอีก
คลิปแจ้งเกิดครับใกล้จะแสนวิวแล้วตอนนี้70,000 <laughs>
ราคาถ นนราคา
อันนี้150 บาทครับแพ็คนี้นะเป็นแพ็คละกิโล
จากค่าจัดส่งกล่องละ
ค่าจะส่งนี้ก็ตามน้ำหนักจริงผมจะแจ้งน้ำหนักลูกค้ากับค่ากล่องอะไรเงี้ยผมก็ไม่ชาร์จครับ
เหมา อ๋อ สั่งได้เลยแต่จ๊ะเอ๋อร่อยมาก
ครับ บางคนสั่ง10 กิโลเงี้ยค่าจะส่งมันก็จะขึ้นประมาณ50-60อย่างเงี้ยครับผม
ถ้าสั่งซื้อวันนี้พรุ่งนี้กินได้เลยอย่างเงี้ย
<laughs> คือ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ กินไปถึงกินได้เลยเพราะว่าผมทำปุ๊บไปถึงลูกค้าก็กินได้เลย
ไก่นี้ไปถึงลพบุรีก็กินได้เลยใช่ไหมน่ะ
ใช่ครับพรุ่งนี้กินได้เลย <laughs> จะเย็นนี้ต้องบีบมะนาวครับ
พี่สาวมากินด้วยโอ้โหกระเทียมเน้นๆนะจ๊ะอย่าบอกว่าของจ๊ะเอ๋แพงนะดูกระเทียมเน้นๆของคนอื่นเขาใส่เป็นชิ้นๆเล็กๆตำจนป่นอันนี้กระเทียมเนื้อเน้นๆอร่อยจริงฟันธง
<laughs> ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณพี่พินมากเลย
และแล้วอันนี้มีส่งได้มาแค่2 อย่างของทำออกไม่ทันนะจ๊ะ
ครับ วันนี้พี่สาวมาเยี่ยมก็เลยเอามาก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าไปหาพี่
วิ่งเดี๋ยวก่อนถามว่าวิ่งถึง
ในลพบุรี ครับ
ตลาดพัฒนาไหมที่จ๊ะเอ๋วิ่งเล่ขายเนี่ย
ไม่ถึงครับมันต้องข้ามเขื่อนไปผมอยู่หลังเขื่อน
อ๋อ
ครับก็แต่ว่าถ้ามีออเดอร์ผมวิ่งไป ครับบางคนโคกตรงโคกตูมอย่างเงี้ยผมเคยวิ่งไปมีออเดอร์
แต่นั่นได้ฝากสั่งคนแถวที่เขาทำงานพัฒนาให้เอาไปให้เขา
ได้ครับ ครับแล้วนอกนั้นก็จะส่งพวกส่งพัสดุส่ง บริการจัดส่งอะไรเงี้ยครับผม ไม่ชาร์จครับผม
ถ้าพูดถึงว่าโลละ150ชิ้นหนึ่งก็แค่50 บาทมันก็ไม่ได้แพงอะไรเลย
ใช่ครับเนี่ย
เพราะเรา
ครับเนี่ยผมทำทีละ50 บาทที่เห็นแต่วันนี้อโลหนึ่งฮะครับ
ถ้าเราตัดซื้อขี้เขาทอดขายก็ชิ้นเท่านี้10 บาท
<laughs> ครับผม
ชิ้นเท่านี้กิน 3 คำ10
ใช่ครับ
บาท
ครับพี่
อันนี้เอาไปยำได้
ขอบคุณพี่สาวนะครับน่ารักมากเลยครับยูทูบเบอร์
เดี๋ยวยูทูบเบอร์ตัวดำ
ชื่อดัง <laughs> ใครๆก็รู้จักยายพินชาวนาตัวดำๆนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้ะดีใจที่ได้เจอ
<laughs> ครับ
Everybody.